ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นสินค้างานช็อปนะ ตัวนี้เขาจะเป็นหนังนะคะ ลายมิกกี้เมาส์นะ ตัวนี้จะเป็นหนังทั้งใบนะคะ ด้านหน้าพื้นเขาจะเป็นหนังสีขาวนะคะ แล้วก็พิมพ์ลายมิกกี้เมาส์สีดำนะ ส่วนตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นหนังดำนะคะ ขีดด้วยหนังแดงนะ นี่นะคะ ฐานกระเป๋าก็เหมือนกัน นะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะมีลูกเล่นเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังขาวนะคะ แล้วก็สกรีนดำนะคะ เป็นลวดลายนะ ใบเนี้ย ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ คือถ้า ใบเนี้ยคือเขาทำเป็นได้ทั้งหมด 3 แบบเนอะแบบแรกก็คือเป็นกระเป๋าถือแบบนี้นะคะ เพราะว่าสายเขาสามารถถอดออกได้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าถือใบเล็กๆ น่ารักนะ ลายมิกกี้เมาส์ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบถือนะคะ ใบนี้ก็มีสายสะพายมาให้เขาสามารถถอดสายได้นะ รุ่นนี้ถอดสายได้นะคะ พอใส่เข้าไปก็ประมาณนี้ ปรับระดับได้ เดี๋ยวนุ่นลองสะพายให้ดูก่อนนะคะ เขาสะพายแล้วเขาก็จะประมาณนี้นะ ก็คือสามารถปรับให้ยาวลงไปได้อีกนะคะ แล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบสะพายข้างนะคะ อยากได้เป็นคาดอก สายตัวนี้นะคะ ลูกค้าดึงให้สั้นนะ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะน่ารักนะ นี่นะคะ ส่วนใบนี้เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามอีกว่าใส่โทรศัพท์ได้ไหมนะคะ ใส่โทรศัพท์ได้นะ อันเนี้ยของนุ่นความยาวเครื่องประมาณ 15.8 เซนนะคะ ใส่ไปแล้วก็ใส่ง่ายนะคะ พื้นที่เหลือนะ ถ้าใคร ไม่มั่นใจเรื่องขนาดนะคะ แจ้งรายละเอียดความยาวกับความกว้างของเครื่องมาให้นุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะวัดให้นะว่าใส่ได้ไหม ส่วน ความยาวกระเป๋านะคะ เอ้ยขนาดกระเป๋านะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ ความยาวของเขาจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะคะ ประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ 7 นิ้วครึ่ง แล้วก็ความสูงของเขา ประมาณ 4 นิ้วขวาๆนะคะ 4 นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าเขาประมาณ 2 นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ